ทักทายสบายดีค่ะทุกคนต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ วันนี้ชยานำสะพานที่มีหลังคาครอบที่ยาวที่สุดในโลกมาแบ่งปันค่ะ สะพานแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เมืองฮาร์ตแลนด์ จังหวัดนิวบรันสวิกแคนาดาค่ะ ส่วนอายุของสะพานก็อยู่ที่ 123 ปี ความยาวของสะพานอยู่ที่ 1,282 ฟุตค่ะ ถ้าเป็นเมตรก็เกือบ 400 เมตรนะคะ 390.75 เมตรค่ะทุกคน สะพานแห่งนี้ยังได้ขึ้นชื่อว่าเป็น A Kissing Bridge แล้วก็ A Wishing Bridge ค่ะ สะพานแห่งความปรารถนา แล้วก็มีเรื่องโรแมนติกของชายหนุ่มหญิงสาวเมื่อสมัยคราวใช้รถม้าเนาะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะทุกคน สะพานแห่งนี้สร้างข้ามแม่น้ำเซนต์จอห์นค่ะ ด้วยกลุ่มธุรกิจการค้า ซึ่งประชาชนต้องจ่ายค่าผ่านทาง หลังจากนั้น 5 ปีก็อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาล ซึ่งประชาชนไม่ต้องจ่าย แรกเริ่มเดิมทีสะพานแห่งนี้ยังไม่มีหลังคาค่ะทุกคน จากนั้นเมื่อปีพ.ศ. 2465 ได้สร้างหลังคาเพิ่ม และ sidewalk ตรงนี้ก็ได้สร้างเพิ่มเมื่อปีพ.ศ
ด้านข้างก็จะมีทางเดินนะคะทุกคน
2488ซึ่งให้ประชาชน ได้เดินข้ามไปยังอีกฝั่งของแม่น้ำเซนต์จอห์นแล้วก็ได้
ตรงนี้จะเป็นสะพานที่เรียกว่า cover bridge เนาะเป็นสะพานที่มี
ชมวิวทิวทัศน์ด้วยค่ะ ฟังเรื่องเล่าที่มาของ A Kissing Bridge ค่ะทุกคน ย้อนกลับไปเมื่อสมัยคราวใช้รถม้าชายหนุ่มหญิงสาวซึ่งเป็นคู่รักกัน
โครงสร้างที่เป็นไม้ครอบนะคะยาวที่สุดในโลกค่ะ
เมื่อมาถึงครึ่งทางของสะพาน
นี่ค่ะ
เขาก็จะจอดแล้วก็ประคองจูบกันทุกครั้งค่ะ
ข้ามแม่น้ำ
ส่วน A Wishing Bridge สะพานแห่งความปรารถนา
เซนต์จอห์นค่ะ
ประเพณีการขอพรก็จะมีมายาวนานพอๆกับอายุของสะพานค่ะ
You are in my shot now.
หลับตาอธิษฐาน นิ้วชี้นิ้วกลางไขว้กันกลั้นหายใจไปจนถึงสุดระยะความยาวของสะพานค่ะ แล้วคำอธิษฐานก็จะเป็นจริง แต่ต้องไม่ใช่คนขับเนาะเพราะคนขับไม่สามารถหลับตาได้
แต่นี้ก็จะเป็นแม่น้ำเซนต์จอห์นค่ะ
แต่ถ้าเดินข้ามอธิษฐานนี่คงไม่ไหวค่ะ ด้วยความยาวเกือบ 400 เมตร
ของรัฐนิวบรันวิกแคนาดา
สัปดาห์แรกของเดือนสิงหาคมสะพานแห่งนี้มีการเฉลิมฉลองทุกๆปีขอบคุณทุกการรับ